สวัสดีค่ะ เช้านี้มาที่สวนนะคะ ก็จะมาดูต้นมะม่วง แดงจักรพรรดิค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่ออกผลปีแรกนะคะ ตลอดสามปีที่ผ่านมานี่คือนางไม่เคยออกผลให้เลยนะคะ จนนางสูงใหญ่เป็นพุ่มขนาดนี้นางก็เริ่มออกให้นะคะ ก่อนหน้าที่เราจะห่อผลนะคะ สีผิวนางจะแดงแดงมากๆเลยนะคะ แต่พอเราเริ่มห่อเดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆชมใกล้ๆสีผิวจากแดงๆจัดๆอะเริ่มหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่โดนแสงนะคะ ไม่โดนแสงอาทิตย์นะคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนต่อไปก็จะกลายเป็นสีเขียวไปนะคะ สีแดงก็เริ่มอ่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลูกเริ่มโตกันมากๆแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูนะว่าลูกไหนที่เขาร่วงนะคะ เราก็จะเอาออกเอาถุงออกเลย คือเราเริ่มห่อเขาตั้งแต่ลูกเขายังเล็กๆเลยค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาโตมากนะคะ แล้วห่อ คือปล่อยให้ร่วงก่อนแล้วค่อยห่อเงี้ยเราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่า อ่า แมลงที่สวนมันเยอะมากๆเลย แล้วสวนเราเป็นสวนอินทรีย์นะคะ มีทางเดียวที่ป้องกันแมลงได้ดีที่สุดคือการห่อค่ะ เราป้องกันไม่ให้เพลี้ยลงด้วยนะคะ ดูอย่างลูกนี้ก็จะผิวสวยด้วยนะคะ ห่อเร็วเท่าไหร่ก็ปลอดภัยจากแมลงเร็วเท่านั้นนะคะ ส่วนลูกไหนจะร่วงก็ปล่อยร่วงไปค่ะ ถุงก็ยังสามารถเก็บมาใช้ได้ใหม่อยู่นะคะสำหรับลูกที่ร่วงนะคะ แต่ถุงแบบนี้ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของกระรอกหรือหนูนะคะ เขาฉีกได้นะ จริงๆแล้วอยากจะคุม ถุงตาข่ายให้อีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้จัดหามาให้เขาเลยนะคะ คือถุงกระดาษแบบนี้มันดีทำให้ผิวสวย นะคะ แต่มันไม่ค่อยทน คือมันโดนกระรอกโดนหนูอ่ะฉีกเอาง่ายๆเลยนะคะ ส่วนถุงตาข่ายเนี่ย ผิวจะไม่สวยนะคะทุกคน แต่ป้องกันพวก นกหนูได้ดีนะคะ เขาไม่มาฉีกเขาไม่มาอะไรเนาะ แน่ดูลูกนี้นะคะ เนี่ยเราไม่รู้ว่า เขาโดนอะไรนะคะเนี่ย อ๋อ เนี่ยจุดดำๆ แต่ไม่น่าจะเข้าถึงเนื้อนะคะ เนี่ยการห่อด้วยถุงก็จะเสียอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยเราปิดปากถุงไม่แน่นพอนะคะ มดดำเข้าไปไต่ปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดเพลี้ยลงทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วบางทีเราฉีดพ่นอ่าไอ้พวกที่กำจัดเพลี้ยเนี่ยมันทีน้ำยามันไม่ได้ลงเข้าไปใน ถุงนะคะ มันก็จะทำให้เพลี้ยเนี่ยเนี่ยมามาเกิด เนี่ยเนี่ยมาเกิดขึ้นอีกละเนี่ยเราก็ต้องกำจัดเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเก็บ เข้าไปในถุงเหมือนเดิมนะคะ ต้องคอยตรวจดูนะคะเพื่อนๆ เพราะช่วงนี้ฝนลงอย่างเยอะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพลี้ยก็จะลงง่าย โดยเฉพาะต้นไหนที่มะม่วง มีมดดำ คอยไต่ตอมอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นแหละค่ะจะ ทำให้เพลี้ยลงได้ง่าย เพราะว่ามดเนี่ยเป็นพาหะของเพลี้ยนะคะ เพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยขาวๆนะคะ จะลงที่มะม่วงได้ง่ายมากตามกิ่งตามอะไรอ่ะ ของอ้อยนี่เป็นตลอดเลย มดดำที่สวนเยอะมากๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆปลูก มะม่วงหรือปลูกผลไม้อะไรต่างๆก็ตามนะคะ พยายามดูด้วยนะ ถ้ามดไต่ตอมลำต้นผลไม้ต้นนั้นนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเพลี้ยจะลงเข้าง่ายมากๆ ก็ควรที่จะหาวิธีกำจัดมดนะคะ แล้วก็ฉีดพ่น พวกกำจัดเพลี้ยต่างๆบ่อยๆนะคะอย่างสวนเรานี่ก็จะใช้บิวเวเรียนะคะ กับเมทาไลเซียมนะคะ ฉีดพ่นเขานะคะ ซึ่งก็ได้ผลไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันออกฤทธิ์ช้านะคะ แต่ก็พอได้เราต้องขยันพ่นอยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นแดงจักรพรรดิเหมือนกันค่ะ แต่ต้นเนี้ยให้ผลเร็วตั้งแต่ปีแรกที่เอามาปลูกเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาดูว่าสภาพข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็ลองแกะถุงดูแล้วก็จะเจอสองลูกนี้อยู่ๆก็คือ หลุดร่วงแต่อยู่ในถุงอยู่นะคะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผลเขาสีเขียวเลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นผลสีเขียว อ่าตั้งแต่ ปีที่สอง ปีแรกก็ยังผลสีแดงอยู่นะคะ พอเข้าปีที่สองปุ๊บเนี่ยกลายเป็นสีเขียวเลย พอเราห่อนานๆปุ๊บเนี่ยคือกลายเป็นสีเขียวไปเลยนะคะ เนี่ยพอเขาไม่โดนแสงนะคะ เนี่ยอย่างที่อ้อยบอกไปนะคะ ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าพอเราห่อปุ๊บเนี่ย สีเขาจะหายเลยนะ สีแดงอ่ะ จะเหลือแต่สีเขียวนะคะ นี้ก็จะเอาไปทานกับน้ำปลาหวานนะคะ อร่อยค่ะ เพราะว่าเขาไม่เปรี้ยวจัดนะคะ ไม่เหมือนมะม่วงเบาเนาะ อร่อยค่ะ อร่อยไม่ไม่แพ้กับแก้วขมิ้นนะ บอกเลย ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมมะม่วงแดงจักรพรรดิที่สวน ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระ หรือเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองที่สวนต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ